ผมชื่อนายปกาศิต สรส เลขที่เก้าชั้นหกทับสี่นะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งมีแปดถ้าเรียงจากมากไปน้อย ดังนี้ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบ A เก้าสิบ เก้าสิบ ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีพิสัยเท่ากับสิบแปด และพยฐานเท่ากับ แปดสิบห้า แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิต เท่ากับเท่าใดนะครับ พิสัยเท่ากับ x min min มากนะครับ ลบ x เอ้ย x max มากนะครับ ลบ x min น้อย สิบแปด เท่ากับ b ลบ เจ็ดสิบสี่ ย้ายค่ามา สิบแปด บวก เจ็ดสิบสี่ เท่ากับ b b เท่ากับ เก้าสิบสอง นะครับ แล้วหาค่ามาตรฐานต่อนะครับ แปดสิบ มาจากนี่ครับ แปดสิบ บวก a ค่ามาตรฐาน แปดสิบห้า นะครับ นำสองมาคูณกับ แปดสิบห้า จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบ แปดสิบ นะครับ จะเท่ากับ เก้าสิบ หาค่า x นะครับ จากซิกมา x ส่วน n เท่ากับ x เจ็ดสิบสี่ บวก เจ็ดสิบแปด บวก แปดสิบ บวก แปดสิบ บวก เก้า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 สิบสอง หารด้วย แปด นะครับ x เท่ากับ หนึ่งร้อยหก หกร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วน แปด จะได้ แปดสิบสี่จุดสองห้า นะครับ นี่ข้อนี้ก็ตอบ แปดสิบสี่จุดสองห้า นะครับ ครับ ขอบคุณครับ